มีพระราชาพระองค์หนึ่งท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ สมัยนั้นน่ะพอขึ้นครองราชย์ใหม่ปุ๊บเนี่ย ในวันทำพิธีราชาภิเษกวันที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ย ข้าราชการข้าราข้าราชบริพารก็มากันเต็มท้องพระโรงแล้วก็มีพิธีเลี้ยงพระสงฆ์โน่นนี่นั่น ทันใดนั้น ก็มีปุโรหิตประจำเมือง ประจำพระนครเนี้ยประจำเมืองเนี้ยก็เอาพระสุพรรณบัตรมาถวาย พระราชาซึ่งใน สุพรรณบัตรหรือแผ่นทองคำนั้นเนี่ยก็จะเขียนคำถามไว้บอกว่า ใครสำคัญที่สุด งานอะไรสำคัญที่สุดเวลาไหนสำคัญที่สุดใครตอบได้เป็นราชาเหนือราชา พระราชาก็อ่านแล้วใครสำคัญที่สุด งานอะไรสำคัญที่สุด เวลาไหนสำคัญที่สุด ใครตอบได้เป็นราชาเหนือราชา คำถามแรกเลย พระราชามองไปเห็นพระกำลังนั่งฉันภัตตาหารอยู่ก็นึกในใจ พระราชาพระนี่แหละน่าจะสำคัญที่สุดเพราะมีพระ สอน ธรรมะ เลยทำให้คนในสังคมอยู่กันอย่างสงบสุขการปกครองก็ทำได้โดยง่าย ถามว่างานอะไรสำคัญที่สุดก็คงงานสอนของพระนี่แหละ เวลาไหนสำคัญที่สุดก็คงเป็นเวลาที่พระสอน แต่ว่า พอมองไปเอ้ยพระกำลังฉันข้าวนี่ เอ๊ะนั้นคนสำคัญที่สุดน่าจะเป็น น่าจะเป็นชาวนานะ งานที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็น เวลาที่งานงานปลูกข้าวของชาวนา และ เวลาที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นเวลาที่ ชาวนาปลูกข้าวนี่แหละสำคัญที่สุดพระราชาก็คิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ไปมาคิดมาถึงกระทั่งตัวเองด้วยซ้ำว่าเอ๊ะแต่ว่าไอ้ที่ชาวนาปลูกข้าวกันอย่างสงบสุขได้เนี่ยก็เพราะคนปกครองที่ดีอย่างเราก็เลยคิดว่า พระราชานี่แหละสำคัญที่สุด หน้าที่สำคัญที่สุดงานสำคัญที่สุดก็คือการปกครองเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่ ที่ว่าราชการอยู่ในท้องพระโรงอย่างนี้แหละ ปรากฏว่าในขณะที่พูดคุยกันก็แบบมีคนเสนอโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยแต่พระราชาก็จะมีคำถามตลอดเลยนะพระราชาพอพูดไปปุ๊บก็คำตอบทุกคำตอบที่ได้จากใครบางคนพระราชาก็จะมีคำถามที่ถามต่อไปแล้วก็มันมันคำตอบมันเหมือนกับมันไม่ถึงที่สุดมันไม่สมบูรณ์ มันไม่มันมีข้อให้เถียงได้ จนในที่สุดก็มีอมาตย์คนหนึ่งยกมือขึ้นบอกว่า ข้าพระองค์ไม่รู้หรอกพระเจ้าค่ะว่าใครสำคัญที่สุดงานอะไรสำคัญที่สุดเวลาไหนสำคัญที่สุดแต่ข้าพระองค์รู้ว่าใครจะสามารถตอบคำถามนี้ได้พระราชาก็บอกอ่ะบอกมาก็เล่าไปเลยบอกว่าเนี่ยมีฤาษีท่านหนึ่งได้ข่าวว่าท่านมีญาณวิเศษ ฉะนั้นถ้าเกิด ท่าน ท่านเนี่ยสามารถตอบคำถามได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยเสด็จไปแบบอึกทึกคึกโครมมีขบวนพยุหยาตราทางสถลมากไป รับรองว่าท่านฤาษีซึ่งท่านมี ตาทิพย์เนี่ยท่านก็คงจะไม่อยู่เจอแน่ๆฉะนั้นถ้าพระองค์อยากได้คำตอบนี้แล้วจะไปหาท่านฤาษีขอให้ปลอมตัวไปเป็นชาวบ้านธรรมดาและอย่าให้ใครติดตามไป ถ้าจะติดตามไปขออย่างมากคือไม่เกินสี่คนขอให้มีสมุหราชองครักษ์ไปอารักขาสี่ทิศก็พอ พระราชาก็ฉันเลยโอเคเพราะอยากรู้คำตอบนั้น ก็ปลอมตัวไปแล้วก็มีมหาดเล็กตามไปแค่สี่คน พอไปถึงที่อยู่ของฤาษีไปไปถึงอาสมของฤาษีปั๊บก็เลยสั่งองครักษ์ไปอารักขาสี่ทิศ ตัวพระองค์เองก็เสด็จไปเพียงลำพังพระองค์เดียวโดยเพศ ของ ของพระของคนชาวบ้านธรรมดาเนาะงานนี้ไม่ได้เป็นประธานบริษัทปลอมตัวมาแต่เป็น พระราชาปลอมตัวมาเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้านธรรมดา เดินเข้าไปปุ๊บ ภาพที่จินตนาการไว้นึกว่าจะเจอท่านฤาษีกำลังนั่งสมาธิอยู่นับลูกประคำปรากฏว่าไม่เลยฮะเจอท่านฤาษีกำลังขุดดินอยู่ พระราชาก็แปลกใจแต่ก็เดินเข้าไปแล้วก็ ทำความเคารพทักทายบอกว่า เนี่ยครับท่านฤาษีผม มาเพื่อ อยากจะถามคำถามได้ข่าวว่าท่านฤาษีเป็นคนที่ เป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง มี ญาณวิเศษอยากรู้มากเลยว่าใครสำคัญที่สุดครับงานอะไรสำคัญที่สุดเวลาไหนสำคัญที่สุด ฤาษีก็เงยหน้าจากการขุดดินขึ้นมามองพระราชานิดนึงแล้วก็ก้มหน้าก้มตาขุดดินต่อไปพระราชาเห็นฤาษียังไม่ยังไม่ตอบคำถามก็เลยพยายามชวนคุยแล้วก็ถามนำตอบนำเนาะแบบว่าเนี่ยผมคิดว่าเอ๊ะพระหรือฤาษีนะครับคนที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณน่าจะสำคัญที่สุด งานที่สำคัญที่สุดก็คืองานสอนงานทำให้คนคิดดีได้ทำดีได้ แล้วเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือน่าจะเป็นเวลาสอนนี่แหละ แต่เอ๊ะบางคนก็จะแย้งว่าอย่างนี้อย่างนั้นก็ก็เล่าเหมือนกับที่ตัวเองได้คิดได้คำตอบตอนอยู่ในท้องพระโรงในวันขึ้นครองราชย์ แล้ว สักพักตอนขณะเล่าอยู่นั่นเองพระราชา ฤาษีก็ เดินขึ้นไป ดื่มน้ำ ตัวพระราชาเห็นแล้วว่าสงสัยท่านฤาษีนี่อาจจะตั้งใจขุดบ่อนี้ขุดดินจนแบบ บ่อน้ำนี้มันเจอตาน้ำหรือกลายเป็นบ่อขึ้นมาแน่ๆเลยก็เลยตัดสินใจคว้าที่ขุดดินคว้าจอบคว้าเสียมนั้นน่ะ ช่วยขุดดินต่อแต่ขุดไปก็คุยกับฤาษีไป ฤาษีก็ไม่ได้พูดอะไร สักพักหนึ่งฮอนจนตอนนั้นพระอาทิตย์โพล้เพล้ใกล้จะตกดินละ ขุดไปเจอตาน้ำพอดีน้ำก็ไหล มา ในขณะที่ พอเจอน้ำไหลออกมา มากมายแล้ว ตัวพระราชาก็เดินขึ้นไป ที่ปากบ่อ กำลังจะ ไปคุยกับฤาษีเพื่อให้ได้คำถามชัวร์ๆเพราะตอนนี้ สำเร็จแล้วคิดว่าในใจคงได้คำตอบจากท่านฤาษีแน่ๆเลย เพราะบ่อน้ำเริ่มมีเจอตาน้ำไหลแล้วเรียบร้อย ในขณะที่กำลังจะถามยังไม่ได้ถามเลยปรากฏว่ามีเสียงวิ่งสวบสาบสวบสาบมาพระราชาหันไปมอง ก็เห็น ชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งมามือถือดาบในมือและที่หัวไหล่ด้านซ้ายก็มีธนูปักอยู่ มาล้มลงอยู่ตรงหน้าของพระราชาพอดี พระราชามองเห็นแล้วเนี่ยก็จำได้ว่า ธนูเนี้ยเป็นธนูขององครักษ์ และมันเป็นธนูอาบยาพิษ พระราชาก็เลยก้มลงไป แล้วก็ พยายามจะช่วย ทำแผลและจะใส่ยาถอนพิษให้กับชายหนุ่มคนนั้น ก็ในขณะที่ชายหนุ่มคนนั้นหันมาเห็นพระราชาก็เหมือนหน้าตาตกใจแล้วก็มือกระตุกขึ้นมานิดนึงแต่พระราชาก็มือจับที่มือเขาเบาๆหรอกท่านอย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวพิษจะยิ่งซึมเข้าสู่หัวใจเร็วขึ้นอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเรา ใส่ยาถอนพิษให้ พระราชาก็จัดการทำแผล ไม่ถึง สองสาม นาที ก็ในขณะที่พระราชาทำแผลเสร็จพอดีเนี่ย ราชองครักษ์ทั้งสี่ก็วิ่งมาถึงพอดีแล้วมาจากสี่ทิศก็เอาดาบขัดไว้ที่คอของชายหนุ่มคนนั้นแล้วก็บอกพระราชาบอก หลบไปพระเจ้าข้าชายหนุ่มคนนี้พยายามจะลอบปลงพระชนม์พระองค์ พระราชาก็ตกพระทัยลุกขึ้นยืนในขณะที่กำลังยืนงง ไม่ใช่ยืนงงแบบโดดดีดงอะไรแต่อย่างใด ยืนงงอยู่เฉยๆนี่แหละ ฤาษีก็พูดขึ้นมาเป็นครั้งแรกบอกว่า พระราชา พระองค์มหาบพิตรพระองค์ยังอยากรู้คำตอบของสามคำถามที่พระองค์ถามอยู่หรือไม่ว่าใครสำคัญที่สุดงานอะไรสำคัญที่สุดเวลาไหนสำคัญที่สุดแล้วฤาษีเล่าบอกว่าถามว่าใครสำคัญที่สุด เวลาที่ พระองค์เดินเข้ามา ในอาสม แล้วเจอข้าพระองค์ ถ้าวันนี้ พระองค์ ไม่ช่วยไม่เห็นความสำคัญของข้าพระองค์ที่อยู่ตรงหน้าของตัวฤาษีตัวอาตมาภาพที่อยู่ตรงหน้าแล้วทำงานที่สำคัญที่สุดคือการช่วยคนที่อยู่ตรงหน้าคือช่วยฤาษีขุดดิน และไม่เห็นความสำคัญของงานที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาณปัจจุบันเวลาตรงหน้า พระองค์ก็จะเดินออกจากอาสมนี้ไปแล้วก็จะไปเจอชายหนุ่มคนนี้ ซึ่งหมู่บ้านเขาญาติพ่อแม่พี่น้องเขาถูกทหารเร็วๆของพระองค์ฆ่าล้างโคตร วันนี้ เขามาเพื่อฆ่าล้างแค้นของพระองค์ฆ่าล้างแค้น ของพี่น้องครอบครัวเขาต้องการจะ ฆ่าพระองค์ให้ตายตกไปตามกัน แต่เพราะพระองค์เห็นความสำคัญของคนที่อยู่ตรงหน้าคืออาตมาภาพ ทำงานที่สำคัญที่สุดคือการช่วยอัตมภาพขุดดิน และเห็นเวลาสำคัญที่สุดก็คือเวลาที่อยู่ตรงหน้า เวลาปัจจุบันขณะ พระองค์จึงไม่ได้ออกไป จึงรอดชีวิตครั้งที่หนึ่ง และเมื่อชายหนุ่มคนนี้มาล้มอยู่ตรงหน้า ถามว่าใครสำคัญที่สุดก็ชายหนุ่มคนนี้แหละ ถามว่างานอะไรสำคัญที่สุดก็คือการช่วยชีวิตช่วยรักษาบาดแผลช่วยรักษาถอนยาพิษจากคนคนนี้ นั่นคืองานที่สำคัญที่สุด และถามว่าเวลาไหนที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาตรงหน้าขณะที่กำลังรักษานั่นแหละ เพราะถ้าพระองค์ไม่เห็นความสำคัญของเขา ไม่พยายามช่วยรักษาเขา เขาก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ฆ่าพระองค์ให้ตายตกไปตามกัน แต่นี่พระองค์รอด เพราะพระองค์เห็นความสำคัญของเขา และพยายามทำงานสำคัญ คืองานที่อยู่ตรงหน้าคือการช่วยรักษาเขา และเห็นความสำคัญที่อยู่ตรงหน้าคือการช่วยรักษาพยาบาลเขา นี่คือคำตอบของสามคำถามที่พระองค์มาเสาะแสวงหาที่นี่ เพราะการเห็นความสำคัญของคนที่อยู่ตรงหน้า ทำงานสำคัญที่อยู่ตรงหน้า และเห็นเวลาสำคัญที่อยู่ตรงหน้า จึงทำให้พระองค์รอดชีวิตถึงสองครั้งสองคราในวันนี้ ในเรื่องไม่ได้เล่าว่าสุดท้ายพระราชาได้เป็นพระราชาเหนือราชา ตามคำตอบที่ตัวเองได้หรือไม่ แต่สิ่งที่อาตมาอยากจะสรุปส่งท้ายไว้กับหัวข้อในวันพระวันนี้ที่บอกว่าชีวิตมีหลายหน้าที่ทำอย่างไรดีจะสมดุล คำตอบก็อยู่ในนิทานเรื่องเมื่อกี้แล้ว